กระดูกพรุนอาจกระดูกหักไม่รู้ตัวถ้าไม่รู้เรื่องนี้ วันนี้ถ้าคุณอายุเกิน หกสิบ และคุณไม่รู้เลยว่าคุณมีปัญหากระดูกพรุน วันนี้ครับหมอซันมี case study มาให้ดูฟังครับ นั่นคือเคสแม่หมอซันนี่เองครับ เห็นไหมครับ คุณแม่ครับมีปัญหาเรื่องการอะไรครับ มีปัญหาเรื่องของกระดูกหักครับ ทรมานตรงไหนไปดู นี่คือร่องรอยของการผ่าตัดครับ ที่ปัญหาเรื่องของกระดูกข้อมือหักครับ ตอนนั้นคุณแม่มีปัญหาคือลื่นล้มนะครับ เห็นไหมครับว่ากระดูกตรงนี้หักครับสองท่อนเลยครับ แล้วก็มีปัญหาครับ ตอนนั้นเจ็บไหม
เจ็บค่ะ
ทรมานไหม
ทรมานค่ะ
ปวดไหม
ปวดนะคะ
รู้สึกแย่ไหม
แย่ค่ะ ปวดด้วย
เห็นไหมฮะ
แล้วก็เจ็บด้วยนะคะ
สุดท้ายต้องไปผ่าตัดรู้สึกไง
ท้ายต้องผ่าตัดแล้วก็ใส่เหล็ก แล้วก็ต้องกินยาหมอซันนั่นนะ
นั่นแหละครับ สุดท้ายครับก็ต้องมาปวดแล้วก็ทรมานแล้วก็ต้องไปต้องผ่าตัดถูกไหมครับ
ค่ะ ใช่ใช่
ดังนั้นครับถ้าวันนี้คุณไม่ต้องบาดเจ็บเหมือนลำบากเหมือนแม่หมอที่ต้องมานั่งกระดูกหักแล้วต้องมานั่งผ่าตัดถึงสี่รอบ
สี่รอบ
คุณ รักษาและกระดูกพรุนให้อาการดีขึ้นเลยคุณจะไปกินดรซันแคลเซียมกินแคลเซียมไปไปผมทำคลิปเรื่องกระดูกพรุนไว้เยอะมากครับคุณลองไปดูแล้วลองไปทำตาม และคุณจะได้ไม่ต้องมาความเสี่ยงเหมือนคุณแม่หมอโอเคไหมถ้าชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากๆหน่อยแล้วเจอกันใหม่ในวันนี้ไม่อยากผ่ามาหมอซันสวัสดีครับ
ดีค่ะ